บนเส้นทางของเราทุกคน
อีกขั้นของระบบความปลอดภัยจาก Volvo ที่คิดค้นและออกแบบจากสิ่งรอบตัวคุณ Volvo มีระบบตรวจจับรถยนต์และคนเดินถนน พร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติในสถานการณ์คับขัน เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งใน Volvo เอส หกสิบ วี หกสิบ เอ็กซ์ ซี หกสิบ และ เอส แปดสิบ เพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนน
เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ
โมริกุลคูลฟิวชั่นโคลสติ้ง
มีเธอ
รสนิยมชมชอบ Pub and Restaurant
ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง
ฮาร์เลย์เดวิสันกับทีไซเคิล
มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมี
สนับสนุนความคลาสสิกโดย กลาสซูลิต สีพ่น ซ่อมรถยนต์
ไปให้สุดขอบฟ้า
Every night I hope and pray a dream lover will come my way. A girl to hold in my arms and know the magic of her charms. 'Cause I want a girl to call my own.
เป็นที่สุดแห่งการไร้แห่งความไร้กฎเกณฑ์ คือจะมีคนมารวมกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม พวก เอส อาร์ ไม่ว่าจะเป็นรถเต่านะครับ แต่ตอนนั้นตู้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พวกรถ บี เอ็ม เก่าๆ คลาสสิกก็มากันเยอะ ก็เป็นบรรยากาศก็อบอุ่นดีนะครับ ดูคือเราชอบมาอยู่ในสังคมที่เราชอบแบบเดียวกัน รถคลาสสิกเหมือนกัน เจอกันก็ยิ้มให้กันครับ ก็สนุกดีครับ
ผมเป็นคนหนึ่งเลยครับที่ช่วยรวมสกูตเตอร์ไปงานลานพระรูป เมื่อก่อนผมจะขี่รถคันนี้ไปลานพระรูป เอาเบียร์ไปให้เพื่อนกิน เอาน้ำไปให้เพื่อนกินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ เพื่ออยากให้แบบรู้สึกว่าทุกคนขี่รถผ่านไปผ่านมา มานั่งโม้กัน อยู่บ้านเบื่อๆเฮ้ยเราขี่รถคลาสสิกเหมือนกันมานั่งคุยกันในสิ่งที่อะไรมันเหมือนกันเท่านั้นเองอะไรเงี้ยครับ เมื่อก่อนผมผมจำได้ว่าผมเคยไปทีนึงตอนเด็กสมัยเด็ก ๆ เลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีมนต์ขลังเนาะเรื่องของเรื่องมันคือมันมีมนต์ขลังเลย แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนรักสกูตเตอร์ครับ แล้วก็พอมีวันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ช่วยๆกันทำมาแต่ว่าพอมันมีรถหลายคนเนาะมันก็แบบทำให้รถมันความคลาสสิกของรถมันคนมันเริ่มจางหายไปเป็นรถคำว่า racing รถอะไรต่างๆ นานาที่ทำให้พวกเรารู้สึกไม่มีที่อยู่ จริงๆแล้วผมไปรวมที่หน้าแม็กครับทุกวันศุกร์ ครับแต่ว่าก็เจอเรื่องของเอ่อ ทางการเมืองบ้างแหละที่ผู้ใหญ่เขาเถียงกันหรือว่าจะเป็นทาง เด็กแว้นบ้างแหละเนาะที่มาป่วนรถคลาสสิกของเราอะไรเงี้ยครับคนก็เลยน้อยลง เอ่อรัฐบาลก็เข้าใจว่าเขาต้องมาดูแลพวกอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับคนหลายๆคนก็ไม่อยากจะออกมาเพราะว่า เอ่อมันปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าคนที่ขี่รถคลาสสิกพอเวลามันเรามานั่งคุยกัน มันก็มีการล่ำสุราบางคนอาจจะดื่มมากดื่มน้อยกลัวจะกลัวโดนด่าบางคนตัดสินใจไม่ออกมาไม่เอารถออกมามันก็เลยเป็นปัญหาว่ารถมันน้อยลงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ ที่ที่คิดมากกว่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกๆวันศุกร์ที่ผมไปอยู่ลานพระรูปเมื่อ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 ต้นปีมารวมกันมา หกเจ็ด เดือนเนี่ย ทุกๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่ละกลุ่มหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะ เอ่อเริ่มจากหัวค่ำบางคนเลิกงานเที่ยงคืนมาบางคนเลิกงานตีสองมาบางคนเลิกงานตีห้ามาอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้ว เรา ไม่รู้จักกันอ่ะแต่เรามาถ่ายรูปด้วยกันได้เรามีความสุขด้วยกันได้เรามาคุยในสิ่งที่เรามีเหมือนเหมือนกันแค่นั้นผมรู้สึกว่ามันแบบ มัน มันมีความสุขแล้ว
Yeah, when the lights go down in the Cali.
คุณไม่จำเป็นต้องมีรถหรือไม่มีรถนะ โดยส่วนตัวเลยคือถ้าคุณมีใจคลาสสิกอ่ะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรถพวกอย่างเงี้ยมีคุณค่าหรือคุณขับรถยนต์แล้วคุณจอดให้รถพวกอย่างเงี้ยเขาไปก่อนได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคุณมีใจคลาสสิกแล้ว คุณฟังเพลงมันไม่ใช่รวมถึงแค่รถครับมันรวมถึงเสื้อผ้าคือไลฟ์สไตล์ของคนเนาะแล้วว่ากันง่ายๆดีกว่า ผมมองว่าทุกคนมีความคลาสสิกของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยที่เด็กรุ่นใหม่ควรควรเข้ามาควรเข้ามาซึมซับมันไม่ใช่แค่สักแต่จะว่าจะมีอ่ะ ทุกคนใช้เงินซื้อได้ทุกคนมีได้แต่สิ่งเดียวที่คุณจะไม่มีคือรสนิยม มีความชอบในใจลึกๆก่อนบอกรสนิยมคุณออกมา ผมว่าเมื่อนั้นคุณจะมีลายเซ็นของตัวเอง
ถ้าแนะนำนี่ผมอยากจะให้ลองศึกษาข้อมูล รถคันนั้นๆก่อนว่าตัวเองเนี่ยชอบจริงๆหรือเปล่ารุ่นนั้นมันมีความเป็นมายังไงอะไหล่ตัวไหนตรงไม่ตรงอยากจะให้อ่านหนังสือหรือไม่ก็หาพวกความรู้ตามเว็บไซต์เดี๋ยวนี้เว็บไซต์มันมีเข้ามามีบทบาทมากในในสังคมคนเล่นรถรถคลาสสิกเนาะก็หาข้อมูลกันได้ง่ายขึ้นหาอะไรกันได้ง่ายขึ้นแต่โอเคราคามันก็แพงขึ้นก็ต้องยอมกันไปมาเที่ยวงานพวกงาน meeting เนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้าได้ถ้ามีใคร เพื่อนเราชวนมาเอออยากให้มาอยากให้มามาเจอคนมาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันเขาก็จะแนะนำเราได้ตรงประเด็นมากขึ้น
They're turning music into gold.
ครับและเรื่องราวแบบนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่ามันจะอยู่คู่กับสังคมชาวคลาสสิกของพวกเราตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคลานพระรูปมาจนถึงมัฆวานบางกระบือรัชดาไนท์และต่อมาที่ตลาดสยามยิปซีนั้นนะครับขอบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็คือการรวมตัวของกลุ่มคนที่ชื่นชอบและหลงไหลเหมือนกันนะฮะสิ่งเหล่านี้ครับเราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้แบ่งแยกนะครับทุกสายพันธุ์หัวใจเดียวกันนะครับเรื่องราวแบบนี้ครับจะเกิดขึ้นกับเรารายการ Sheeva Classic และผมขอให้นะครับพี่น้องเรารักและเหนียวแน่นกันตลอดไปนะครับกับรายการ Sheeva Classic ขอบคุณครับ
Get on the radio, people out there turning music into gold, into gold. Slipping down the back roads, people out there turning music into gold, into gold. Diego and the Monkey Boy, people out there turning music into gold, into gold.
Burnt down the gambling house was right to the half sound. A funky crow, it was running an outer, falling kicks on the ground. When this hour was over, we had to find another place, yeah. The sweet stuff was running out. Seems the queen will lose her race. Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water. Salah.
We opened up Hotel. Ooh, ooh. It was empty and cold in there, with a rolling truck stone strangers outside, making a music man. But a few team lights, uh, I feel like made will make it a play to sweat. No matter what, we get all of this. Uh, I know, I know we'll never forget. Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water. Yeah. Yeah.
Yeah, when the lights go down in the California town and the people are in for the evening, I jump into my car and I throw in my guitar with my heart beating time with my breathing. And I'm driving over Canaan, singing to my soul. People out there, turn the music into gold.
เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ มีเธอช่างอุ่นใจ ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมีอะไรมากมายให้เราได้ค้นหา ไปให้สุดขอบฟ้า เติมชีวิตให้ชีวาสีสันความมันในหัวใจ โบยบินไปตามใจ ที่ต้องการ บนเส้นทางของเราทุกคน